Batcat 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 สวัสดีครับ วันนี้นะครับฤกษ์งามยามดีแล้ว พี่แบทแมวนะฮะจะเป็นคนที่จะพารีวิว พิพิธภัณฑ์ Batcat Museum and Toys Thailand ให้กับเพื่อนๆ และก็เด็กๆ ได้ดูกันนะว่า museum แห่งนี้นะครับมีอยู่ สี่ ชั้นนะจะได้เห็นกันว่าแต่ละชั้นมีอะไรบ้าง ที่สำคัญก็คือว่าเวลาพาเด็กๆมาเที่ยวเนี่ยดูยังไงดูให้ครบดูยังไงให้สนุกนะครับจะมีที่จอดรถกว่า ยี่สิบ คันนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีกำแพงซูเปอร์ฮีโร่เป็นกราฟฟิตี้ให้กับเพื่อนๆได้ถ่ายรูปกันด้วยนี่ถ้าพร้อมแล้วมาดูด้านในนะครับเดี๋ยวพี่แบทแมวจะพาเที่ยวนะวันนี้ตามมาเลยครับ แบทมาแรงคาเฟ่ที่นี่ก็จะพยายามทำแบบเครื่องดื่มนะครับที่ลิงก์กับซูเปอร์ฮีโร่ต่างๆนะก็จะประกอบไปด้วยเมนูชากาแฟ แล้วก็มีป๊อปคอร์นคาราเมลนมสดคาราเมลอะไรอย่างนี้นะครับให้กับเด็กๆนะสามารถซื้อน้ำไปกินข้างบนพิพิธภัณฑ์ได้ด้วย เดินดูของเล่นไปดูดน้ำไปอย่างนี้นะเอาเอสเปรสโซ่เย็นแก้วหนึ่งแล้วก็เอาบลูฮาวายโซดาแล้วก็เอาหนึ่งเอาชาไทย ทีนี้เวลาจะเข้า museum เนี่ยสิ่งแรกคือต้องซื้อบัตรก่อนใช่ไหมนะขอดูบัตรหน่อยครับบัตรผู้ใหญ่หนึ่งร้อยบาทเด็กห้าสิบบาทนะใช้คนละครึ่งได้ไหม
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
ใช้ได้ถึงสิ้นปีนี้หรือว่าใช้ถึงปีหน้าเลย
สิ้นปีค่ะ
<laughs> คนละครึ่งก็คือเปิดใช้ได้ถึงเมื่อไหร่เราก็ให้ใช้ถึงตอนนั้นเลยพิพิธภัณฑ์จะเริ่มสตาร์ทในการดูที่ชั้นสามจะขึ้นลิฟต์ไปนะสามารถถือเครื่องดื่มขึ้นไปบน museum เดินดูของเล่นดื่มไปได้นะครับมีที่นั่งข้างบนให้ด้วยนะโอ้โหที่เห็นนี่คือเป็นโซนขายของที่ระลึกเป็นของพรีเมียมของเล่นเกี่ยวกับภาพยนตร์เกี่ยวกับหนัง ห้าหกสิบ บาทยางลบกล่องดินสอกระติกน้ำเนี่ยแล้วก็รวมถึงของสะสมน่ารักน่ารักต่างๆนี่ก็จะเป็นของสะสมของผู้ใหญ่นิดนึงละนะครับจากแก้วมาชิงก้าแก้วเกตมาชิงก้าของเล่นญี่ปุ่นนี่ก็จะแบ่งมาแล้วก็แลๆก็มีตรงนี้นะครับนี่ก็คือทาง museum ก็จะเอามาวางโชว์ด้วยแล้วก็เอามาขายด้วยนี่ครับสามารถมาซื้อได้เด็กๆก็ซื้อได้นะครับคิงคองนี่เมกากอดซิลล่ากอดซิลล่าอย่างนี้โอเคนี่คือเข้ามาในตึกนี่ก็คือจะเจอแบทแมนคาเฟ่แล้วก็จะเจอโซนขายของเล่นถ้าพร้อมแล้วนะครับผู้ปกครองจูงมือลูกมาเลยเดี๋ยวพี่แบทแมวจะพาไปเริ่มต้นที่ชั้นสามเราต้องขึ้นลิฟต์ไปนะอ้าวตามมาเลยครับเราจะขึ้นลิฟต์ไปชั้นสามนะครับ บริเวณชั้นสามนี้นะครับนี่จะเจอสนามเด็กเล่นโดราเอมอนสามารถมาถ่ายรูปได้นั่งถ่ายรูปบริเวณสนามเด็กเล่นครับแล้วก็ที่สำคัญนี่ประตูไปที่ไหนก็ได้ไป Batcat Museum ดีกว่าไปดูของเล่น หกหมื่น ชิ้นกันโอ้ที่ชั้นสามก็มีนี่มีห้องน้ำนะครับผู้ชายผู้หญิงแยกนะครับสามารถที่จะเข้าห้องน้ำบริเวณนี้ได้หรือว่าเข้าที่ชั้นหนึ่งข้างล่างก็ได้นะห้องน้ำมีอยู่สองจุดด้วยกัน นี่ มิสเตอร์ทอยก็คือสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยู่ที่ลำสาลีนะหลังจากที่เราขึ้นมาชั้นสามนะเราก็จะเจอการจัดแสดงของเล่นแล้ว แต่ก่อนที่จะไปดูของเล่นกันนะจะมาบอกก่อนว่าวิธีการดูอ่ะดูยังไงนะฮะที่นี่จะแบ่งเป็นสี่โซนหลักๆด้วยกันโซนแรกเรียกว่า Japan Toy Collection อ่าโซนที่สองก็คือ Movie Toy Collection ก็คือของเล่นที่มาจากภาพยนตร์เรื่องต่างๆ โซนที่ สาม ก็คือเนี่ยเด็กๆชอบนะครับ Marvel Toy Collection คือของเล่นของ Marvel โซนสุดท้ายนี่เป็นโซนใหญ่สุดก็คือ Batman Toy Collection เป็นของเล่นของ Batman ของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับจะแบ่งเป็น สี่ ส่วนด้วยกันนะ ส่วนที่ หนึ่ง ก็คือเป็นของเล่นวินเทจเป็นของเล่นเก่าของญี่ปุ่น ส่วนที่ สอง เป็นของเล่น Super Robot ก็คือของเล่นที่เกี่ยวกับหุ่นยนต์ต่างๆของญี่ปุ่น ส่วนที่ สาม ก็คือซุปเปอร์เซนไตนี่หรือพวกขบวนการ ห้า สี ส่วนที่ สี่ นี้เป็นของเล่นที่มาจากการ์ตูนนะฮะมังงะอนิเมะของญี่ปุ่น นี่พี่แบทแมนยืนอยู่ในส่วนที่ หนึ่ง ก็คือของเล่น vintage toy คือของเล่นญี่ปุ่นเก่าๆที่แบทแมนชอบมากเลยก็คือเป็น ที ยี่สิบแปด นะครับเทนซูจินอยู่ข้างในบังคับหุ่นอีกตัวหนึ่งอ่าอันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆของ ส่วนที่ หนึ่ง ของ Japan Toy Collection นะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนที่ สอง ก็คือ Super Robot กันนะครับ ไปเลย โอเค นี่ก็คือ Japan Toy Collection ส่วนที่ สอง ก็จะมีนี่ฮะ เป็นตู้ของมาชิงก้า พวก Super Robot ต่างๆ แล้วก็ตู้นี้ห้ามพลาดเลยนะ เป็นของเล่นเก่ายุค แปดสิบ เขาเรียกว่า Jumbo Machinder ก็คือชิ้นจัมโบ้สูง หกสิบ เซนไปดูญี่ปุ่นส่วนที่ สาม กันมาทางนี้เลยครับ นี่คือญี่ปุ่นส่วนที่ สาม นะ เรียกว่าซุปเปอร์เซนไตหรือที่ทุกคนรู้จักกันในขบวนการ ห้า สีนะครับเดนจิแมนเดนจิไทเกอร์นะ คุณเห็นไหมครับ ยานลำนี้คุณเห็นยางไหม ถ้ายานมาไม่มียางเนี่ยนะลำละ สามหมื่นนะ พอมียางกลายเป็น เจ็ดหมื่นห้าพัน นี่สะสมมานะครับ เป็นหุ่นยนต์ที่ขบวนการที่ หนึ่ง ถึงขบวนการล่าสุด อันนี้ก็ญี่ปุ่นส่วนที่ สี่ นะครับ เป็นของเล่นที่มาจากมังงะหรือว่าอนิเมะนะ จะมีเอสโตบอยโดเรมอน วันพีซนะ นารูโตะ ดาบพิฆาตอสูร ดราก้อนบอลนะ นี่ตัวนี้นะ ที่แบทแมวเคยทำคอนเทนต์นะ ของเล่นที่เท่ที่สุดในพิพิธภัณฑ์ อ่ะ จะพาไปดูโซนที่ สอง ก็คือ Movie Toy Collection ของเล่นที่มาจากภาพยนตร์ ไปดูกันครับ ทางนี้นะครับสำหรับโซนที่ สอง นะครับ คือของเล่นที่มาจากภาพยนตร์หรือว่า Movie Toy Collection เวลาเพื่อนๆไปดูหนังนะ ไม่ว่าจะเป็น Star Wars Harry Potter Lord of the Ring Minion พวกการ์ตูนของแอนิเมชันของดิสนีย์อย่างเงี้ยเขาจะผลิตของเล่นออกมาขาย เราก็จะตามเก็บแล้วก็สะสมของเล่นมาจัดแสดงนะครับ นี่เรายืนอยู่หน้าตู้ Star Wars Collection นะครับแต่จะพาไปดูดิสนีย์ทางนี้นะครับ นี่คือดิสนีย์ก็จะมีของเล่นออกมาขายใช่ไหมพี่แบทแมวก็จะเก็บสะสมแล้วก็มาจัดแสดงในโซน Movie Toy Collection นะ ตัวนี้นะห้ามพลาดนี่ Bearbrick ตัวนี้นะครับ เป็นมิกกี้เมาส์นี่ ปี สองพันแปด นะครับ Collector Toy แรก ๆ เลยที่ทาง Bearbrick นะครับได้ซื้อลายเส้นมามาทำเป็นของเล่น ก็คือมิกกี้เมาส์ตัวนี้นี่เองนะครับ หายากมาก นอกจากนั้นแล้วยังมี Transformer แล้วก็เด็ดๆนะฮะในโซนนี้ที่ห้ามพลาดอีกอันหนึ่งก็คือตู้ของอะไรรู้ไหมฮะ ตามมาครับจะพาไปดู เด็ดๆก็คือตู้มินเนี นนะฮะนี่คือพี่แบทแมวเนี่ยภูมิใจมากในการที่เก็บสะสมของเล่น Minion Toy Collection นะอันนี้ เยอะมากเลยโดยเฉพาะของเล่นมินเนี่ยนที่เป็นแมคโดนัลล์นะเช่นโซนอเมริกาใต้ออสเตรเลียอย่างเงี้ยแล้วโซนญี่ปุ่นนี่คือตัวอย่างของ Movie Toy Collection นะยังจะมีตัว character จาก Movie Toy Collection จะมี คิว อาร์ Code นะครับเอาอวตารตัวนี้ชื่ออะไรแล้วสามารถสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปดูหนังตัวอย่างได้ด้วยโซนที่สามต่อกันเลยดีกว่าโซนนี้ชื่อว่าโซน Marvel Toy Collection ตามมาเลยครับ Marvel นี้ลงมา ด้านด้านนี้นะครับลงมาข้างล่างอันนี้ก็เป็นโซนของ Marvel Toy Collection แต่ก็ยังมีส่วนของ Marvel ต่างๆนะครับให้เพื่อนๆได้ดูกันนี่ Bearbrick Marvel ไซส์เล็กๆก็มีนะครับ เพื่อนๆจะได้ถ่ายรูปกับซูเปอร์ฮีโร่ที่เพื่อนๆรักและโปรดปรานนะเนี่ยพี่ฮักนี่จะเป็น character ของ Avenger ต่างๆ Spider-Man Spider-Man กับ Red Hulk นะยืนอยู่ด้วยกันแล้วก็จะมีต่อเลโก้ของ Marvel ไว้ให้ดูด้วยแล้วก็มีไฮไลท์โซนนี้นะถ้ามาถึงนะเพื่อนๆต้องมาทำเหมือนพี่แบทแมวนะครับ Spider-Man คิดคิดตรงไหนตรงนี้โอ้โหพี่เดอร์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 ถ่ายรูปนะครับอืม จุ๊บอ่าจุ๊บสไปเดอร์แมนตรงนี้นะครับนี่สไปเดอร์แมนคิดแล้วก็โซนสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่พี่แบทแมวชอบมากแล้วก็สะสมมายาวนานนะครับเกือบยี่สิบปีเลยเรียกว่าก็คือโซน Batman Toy Collection นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่ายิ่งใหญ่ขนาดไหน ตามมาเลยครับสำหรับโซนสุดท้ายนะก็คือ Batman Toy Collection นี้ถือว่าเป็นเรียกว่าถ้าเกิดอยู่บนโต๊ะอาหารเรียกว่าเป็นอาหารจานหลักแล้วกันสะสมมากว่ายี่สิบปีแบทแมนนี้นะถ้าจะดูให้ครบแบ่งเป็นส่วนเหมือนของเล่นญี่ปุ่นดีกว่าส่วนที่หนึ่งเรียกว่า Batman Vintage Toy นะเป็นแบทแมนตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่อดัมเวสเลยส่วนที่สองคือ Batman Movie Toy คือของเล่นที่มาจากหนังแบทแมนนะตั้งแต่แบทแมน Batman Returns Batman and Robin Batman Forever The Dark Knight Batman Begins Batman Superman Justice League ใช่ไหมฮะแล้วก็มีเกมด้วย Arkham นะครับนี่คือส่วนที่สองแบทแมนนะส่วนที่สามก็คือว่าเขาเรียกว่าสิ่งละพันอันละน้อยของแบทแมนละกันเช่นของเล่นของแม็กสะสมของแม็กของแบทแมนของเล่นที่เป็นของสะสมเป็นหนังสือเป็นของใช้อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่ vintage toy ของแบทแมนก่อนนะครับไปตามมาเลยครับส่วนที่หนึ่งนะครับก็คือ vintage toy เนี่ยห้ามพลาดเลยนะนี่ Batman and Robin สองตัวนี้นะเป็นสังกะสีนะครับต้องมาดูนะครับคู่ละสามล้านมีอยู่คู่เดียวในประเทศนะหายากมากนะครับตามหามากว่าสิบห้าปีนะครับอันนี้เป็นของเล่น vintage toy เป็น popular vote นะครับถูกโหวตมาสิบอันดับแรกเลยว่าเป็นของเล่นยุคหนึ่งเก้าหกหกที่เขาเรียกว่าขายดีมากแล้วก็เด็กๆชอบมากในตั้งแต่ห้าสิบกว่าปีที่แล้วนะวินเทจไม่พอต้องมาดูที่ Mego Toy นะครับคือของเล่นที่เป็นแบบตุ๊กตาสมัยเด็กๆนะนะแล้วก็ยังมีรถสังกะสีของแบทแมนนะครับ Japan Toy อย่างเงี้ยไปดูส่วนที่สองกันที่เป็น Batman Movie Toy นะครับส่วนที่สองของแบทแมนนะครับหรือว่า Batman Movie Toy นะเป็นของเล่นที่มาจากหนังแบทแมนนะจะเริ่มตั้งแต่แบทแมน Batman Returns Batman Forever Batman and Robin นะครับ The Joker โอ้โห แล้วก็ไล่ไปตรงนี้นะครับ Batman Begins The Dark Knight นะครับ มีครบทุกภาคเลย The Dark Knight Rises นะครับ Batman Superman Justice League แล้วก็ตบท้ายด้วยเกม Arkham ยังไม่พอยังจะมีแบทแมนที่เป็น Lego Movie ด้วย ส่วนที่ สาม นะครับ เรียกว่าเห็นโลโก้แบทแมนเป็นต้องซื้อนะครับ ก็คือด้านนี้นะครับ ตู้นี้ก็จะเป็น designer toy นะฮะน้องลาบูบู ของเล่นจากเบอร์เกอร์คิงจากแมคโดนัลล์นี่คือโซนของแบทแมนนะครับ ก็จะมีภาพรวมๆแบบนี้แหละ นอกจาก ของเล่นใน สี่ โซนพิเศษนะนะ ไล่มาตั้งแต่ญี่ปุ่น Movie Toy Marvel แล้วก็แบทแมนแล้ว ตอนนี้ Batcat Museum นะครับ ก็ได้จัดแสดงหมี Bearbrick นะ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ที่ museum มีเกือบ ร้อย ตัวแล้วนะครับมาสรุปกันอีกทีนึงนะครับ ถ้าคุณมาเที่ยว Batcat Museum and Toy Thailand นะ จะเริ่มต้นด้วย Japan Toy Movie Toy Marvel Batman Toy Collection ก็มาจบที่ Bearbrick Batcat Museum and Toy Thailand ตั้งอยู่ที่ซอยรามคำแหง สิบสี่ นะ หัวหมากบางกะปิกรุงเทพ ที่นี่นะครับ เปิดทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลา สิบโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม สอง ศูนย์ ศูนย์ สามารถติดตามนะ การข่าวประชาสัมพันธ์ ติดตามเรื่องราวดีของเล่นได้ที่ Batcat Toy Channel แล้วก็เพจ Batcat Museum and Toy Thailand แล้วก็จะมี TikTok Instagram ทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับ Social Network เนี่ยอย่าลืมนะครับไอน์สไตน์เคยบอกว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ มาเติมเต็มจินตนาการที่ Batcat Museum and Toy Thailand นะครับ นี่
Black Cat Black Cat Black Cat.